ไอ้เหี้ยแม่งดูเดี๋ยวฮะ ผมไม่ได้นอนเลยครับนี่ผม หกโมงนะครับนอนไม่หลับนะครับและนี่ครับ มาม่านะครับ การ cast เกมที่ดีเนี่ย มันต้องเอาของกินมันล่อคุณผู้ชมนะครับมันเป็นมันเป็นอ่าหลักจรรยาบรรณนะครับมันไม่ทำไม่ได้อะครับคือมีของกินต้อง ไม่ได้มาต้องนี่เลยแกะโชว์เลยนะครับแล้วก็รอคนหิวนะครับมันจะเป็นอ่าการแบบยังไงอะ เรียกน้ำย่อยนะครับพอหิวหิวแล้วดูไปปุ๊บมันจะสนุกทันทีเลยนะครับใช่ปะ <laughs> กลับมาที่ Misao นะครับ part สองนะครับอันนี้คือ <coughs> ผมเล่นยาวเลยนะครับจริงๆแต่ก่อนนี่ผม cast เกมแล้วผมก็ cast ยาวแล้วผมก็ตัดตัดตัดเป็น part หนึ่ง part สอง part สามเลยนะเดี๋ยวนี้คือ cast พอพูดจบปุ๊บก็ปล่อยยาวเลยแล้วค่อยมานั่งเล่นอีกทีนึง นะมันไม่เหมือนแต่ก่อนนะครับวันนี้ก็ อยากจะพูดหยาบๆหน่อยอัดอั้นมากกูไม่ได้พูดนานและกูเงียนมากเลยครับเงียนไม่ได้เงียนเซ็กนะครับเงียนอยากด่าอยากดงอยากด่าอะไรเงี้ยครับว่าไงเก้าอี้ลูกตุ๊ด ไอ้ล้นพอตายยังวะ เซฟพี่อะไรแต่มันมากไปเดี๋ยวมันจะสะบดนะครับเอาเฉพาะหอมปากหอมคอแล้วกันเดี๋ยวมาม่ากูยังแกะไม่เสร็จเลยรอแป๊บหนึ่งนะครับอันนี้อาจต้องใช้เวลาหน่อยนะครับผมนะกองทัพต้องเดินทางด้วยท้องนะครับเดี๋ยวผมอาจจะเจอผีทุเรียนผีน้ำปลาผี อะไรก็ไม่รู้ครับเด็กแสบหัวเหม็นวันนี้จะไปเจออะไรเดี๋ยวเรามาติดตามกันได้เลยนะฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับกูกำลังแกะซองน้ำมันใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ไคลแม็กแล้วใกล้ไคลแม็กแล้วนะฮะ ใกล้ไคลแม็กแล้ว เดี๋ยวนะฮะซองซองที่สองกำลังลงไปเลยครับแหมกินซองดีมันไม่อิ่มอยู่แล้วใช่ไหมล่ะมันต้องเบิ้ลใช่ไหมเออ เดี๋ยวฮะตอนนี้เครื่องปรุงได้ลงไปเนี่ยเดี๋ยว ขอคนก่อนนะฮะแหมแล้วพออีกสิบห้านาทีก็รอผมกินให้หมดก่อนเนี่ยเรามาเริ่มกันนะฮะคนอ่ะจิบหายคนดูอะนี่กูมันนั่งดูมึง cast เกมมันนั่งมึงแดกมาม่าเนี่ยฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะ โอเคสักช่องหนึ่งก็ยังดีฮะใช่ เออไปทีละนิดทีละนิดจะได้แบบควบคู่กันได้ครับเออ คนดูแบบกูเริ่มทนไม่ไหวแล้วสัตว์กูโอเคกูขอโทษ <laughs> ออกไปข้างนอกครับบรรยากาศ บรรยากาศน่าซดมาม่ามากเลยอะครับโอ้โหมันกลิ่นโชยหน้าคอมเหลือเกินอืมขอสัก อืมหืม อืมมันเค็มยังไม่เหี้ย เดี๋ยวครับ ไอสัตว์มันมันเค็มงี้ไหมเหี้ยยิงกับปลาเค็มเดี๋ยว นี่ห้องอะไรวะ อืม เฮ้ยมันขึ้นไปได้ไงวะ อ้าว save เฉยเลยอ้าวกด C save เหรอโอ้โห tab เมนูกูถ้าถ้ากูไม่ได้เตรียมใจนี่กูตกใจเลยนะถ้าไม่เตรียมใจก่อนกด X นี่มันจะตกใจทันทีเลยนะ เดี๋ยวผมมาดูส่วนนี้ให้แล้วกันครับ โอเค not yet usable มาดูแท็บ part นะครับ part หาอะไรวะเนี่ย ไอ้เฮียไม่มีสักอย่าง warp นะครับ not yet นะครับ โอเค ยัง yet ไม่ได้ ต้องรอ ต้อง ต้องรอ สิบแปด บวกก่อนถึงจะ yet ได้นะครับ โอเค มาดูรูปภาพกันนะครับ art มากเลยอ่ะ เข้าไม่ถึงอ่ะ โอ้โห นี่ นี่ลองเทียบขนาดตัวเดี๋ยวครับ เด็กนี่ตัวแค่นี้ครับ โต๊ะนี่แม่งขนาดนี้ครับ ไอ้เหี้ย หัวนี่ยังไม่ถึงเลยครับ นี่เก้าอี้มึงเหรอเนี่ย ฮะ nothing ไม่มีอะไรให้เก็บเลย มีรอยเลือด ใครเป็นรอบเดือนวะเนี่ย เอาเวส โอเค แจกัน เฮ้ย inspected ไหนดูหน่อยดิ อืม ขอส่องหน่อย อ้าว แดกดอกไม้เขาทำไมเนี่ย เอ้า เอ้ามันได้ ได้ดอกไม้มาเฉยเลยเว้ย เอาเจ็บมือด้วย The rose what อ๋อ ดอกไม้เป็นพิษดิ กุหลาบเป็นพิษ ชิบหายแล้ว กูติดพิษมาอีก อืม ไอ้เหี้ย เกมนี้มึงไว้ใจเหี้ยอะไรไม่ได้ ดอกไม้มึงยังฆ่ากูได้ อ้าว ชิบหายตายห่า เอ้า เย็ดแม่ง มีคลิปโกอิง ไอ้เหี้ย ดอกไม้ฆ่ากูได้ อีกหน่อยรูปปั้นไม่ตกใส่หัวกูตายเหรอวะไอ้เหี้ย เก้าอี้กูนั่งนั่งปุ๊บหงายหลังกูคอหัก หนังสือปุ๊บกูกำลังอ่านแม่งหนีบหน้ากูตายอะไรเงี้ยนะลิ้นชักกูเปิดปุ๊บก็ทุ้งโดนท้องกูอีกอันหนึ่งปากหัวสมองเละ ไอ้เหี้ย destroy แม่งเลยเหี้ยฆ่ากูไอ้สัตว์ดอกไม้เลว you can break it with your bare hand เอ้าไม่สามารถทำลายได้ด้วยมือ เป็นเหี้ยอะไรเนี่ยทำทำลายด้วยมือไม่ได้ มึง เอาตีนถีบเด้ อืม เอ้า นี่นี่ห่ออยู่เหรอเนี่ย นี่ห่ออยู่เหรอ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ กินอะไรเรียบร้อยแล้ว คราวนี้จะไม่มี แทนนะครับแต่จะมีแกร็บแกร็บแทน พอนะเดี๋ยวค่อยเรื่องกินเอาไว้ทีหลังนะครับ จริงๆจะเลอใส่ไม้แล้วนะ แต่มันไม่ออกมาเอ้ย เอ้ยไม่ออกมานะครับคุณผู้ชมบอกว่ามึงทำอย่างนี้มึงตดหน้าไม้เลย มึงขี้หน้าไม้เลยดีกว่าไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะ มาดู item ตอนนี้ไม่มียังเก็บอะไรไม่ได้เลยครับ ดอกไม้มันทรยศกูเมื่อกี้มึงไม่เห็นเหรอ เอา save อ่ะเฮ้ยตรงนี้เข้าได้ มีมีน้ำด้วยอ่ะ มีน้ำบลูเบอร์รี่ไหม buy juice มีตังค์เปล่าวะ เอาไม่มีเหรียญเลย โอ้บ้านมึงบ้านมึงยาจกมากเลยอ่ะเหรียญมึงยังไม่มี เฮ้ยไอไอยักษ์ ใครวะ ผีบอกว่าไอ้เหี้ยแม่งกูไว้ใจใครไม่ได้เลยเว้ย โอ้ขอบคุณพระเจ้า เธอปลอดภัย เอเก you just in time now is change of lifetime อะไรเปลี่ยนชีวิตอะไรเปลี่ยนเปลี่ยน lifetime เปลี่ยนเวลาชีวิตอะไรของมึงเนี่ย เฮ้ย อ๋อไม่มีคนอยู่แถวนี้เลย We free to look in Mister Sonta desk อ๋อไม่มีคนอยู่ฉันเลยมามาหา เลยฉันเลยมามองมามองโอ้เดี๋ยวตอนนี้กูแดกมาม่าแล้วสมองกูไปหมดเลยกูประมวลไม่ทัน ฮะ ซอนตาเดสโอเคคือมึงมาหาที่โต๊ะอาจารย์มามามองดำๆมามองอะไรกูไม่รู้หรอกฮะโอเค come on มันโหไอ้เหี้ยเอ้ยนี่มันใช่เวลามาส่องเหรอมึงไม่รู้ว่าโรงเรียนเกิดเหี้ยอะไรขึ้นบ้างดอกไม้มึงฆ่ากูไปเมื่อกี้ไอ้สัส Look top drawer pack in the love letter เฮ้ยดูข้างบนดิเหี้ยมันมีจดหมายรักถึงอาจารย์ด้วยอาจารย์โซต้า โหใครกล้าดียังไงวะเนี่ยเฮ้ย ถึงถึงใครกล้าดียังไงส่งจดหมายรักมาให้อาจารย์อาจารย์ต้องเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม อายาก้า นี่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 มึงเห็นหนังหน้ามึงมึงมึงเห็นว่ากูมีตัวตนไหมเนี่ยไอ้เฮียกูยืนคุยกับมึงอยู่เนี่ยเหมือนกูไม่มีตัวตนเลยสัตว์ ไม่ no way กูไม่เห็นมึงมีตัวตน I can see anything อ้าวมึงมองเห็นทุกอย่างอ้าวมึงมึงกำลังคุยกับที่กูประโยคมึงคุยกับคนพากย์ด้วยโอเคใช้ได้อยู่ไอ้เหี้ยเกมแม่งลึกซึ้งนะครับ อ่า I can อ้าวตอนนี้มึงคุยอะไรอะไรของมึงไปก่อน Fine would do I care เออกูไม่แคร์ใครจะไปแคร์ไอ้เหี้ยช่างแม่งส่องไอ้ระยำไอ้เด็กแสบหัวเหลือง ไอ้สัตว์เดี๋ยวกูขอให้หนังสือฆ่ามึงตายไอ้เหี้ยตายแน่นอนตายแน่นอนเออ นี่ห้องอะไรวะ เอ้ยเหี้ยไปข้างนอกด้วยเว้ย ศาลเจ้า โยนเหรียญลงไปดิ เอาลงได้อีกโอ้โหมึงลึกลับมาก ลง dungeon นะครับอ่าถ้ายังไม่มีปาร์ตี้เดี๋ยวไปหาปาร์ตี้กันกูมาลงแน่นอนกูจะเวล อันนี้บ้านใครเนี่ย อ้าวกูว่ากูติดอะไรใครมาเขียนอะไรไว้เนี่ย กรุณาทำความสะอาดร่างกาย อะไรเนี่ย sacrifice the body or the curl เออ you know เออ รู้สึกเหมือนต้องเอาอะไรมาบูชายันหรือเปล่าวะ เอามาบูชายันทั้งทั้งหกโต๊ะนี้เปล่าวะ กูไม่รู้กูไม่สนใจกู save เฮ้ยศพใครเนี่ยอ้าว you grave เฮ้ย ศพกูเหรอเอาแม่งเอาตันเลยมึงเอาซูมมึง crop ภาพทำไมเนี่ยกูมองไม่รู้เรื่อง เอาตันสักพักใจ เฮ้ยโอ้ยเฮ้ยเอ้ย โอ้ ไอ้สัส กูว่าแล้วกูไว้ใจเฮียอะไรไม่ได้เลยแต่มีเฮียอะไรพุ่งออกมากูไม่สนใจกูจะอ่าน อ่ะ grave you don't know the name อ๋อเป็นหลุมศพแต่กูไม่รู้ชื่อ ไอ้เฮียแต่เนี่ยแม่งหลุมหลุมกูไอ้เฮียมึงเดาอนาคตกูได้แป๊บเดียวมากกูดูปุ๊บกูตายเลยเดาอนาคตได้แม่นมาก ชื่อใครไม่รู้กูไม่สนใจบางบังเอิญพงหญ้านี่อาจจะฆ่าเราก็ได้นะครับ อื้อ game over ดรึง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 เจอ monster แล้วก็เป็นภาพแบบว่าสู้แบบโปเกมอนไม่ใช่ แม่งมึงจะ mix หลายเกมเกินไปนะ อ้าวเฮียประตูเนี่ยประตูเดียวกันเหรอวะอ๋อประตูเดียวกันนี่เริ่มโผล่เริ่มใส่เดินทะลุได้นะครับอ่าแล้วมี skill teleport ถือว่าตัวเราก็มีอ่าเลเวลที่สูงอยู่พอสมควร กระดาษอะไรเนี่ยกูไม่เอาแล้วกันไอ้เหี้ยเด็กกระดาษแม่งติดคอกูตายฆ่ากูได้หมดเลย เก็บดิ you are dead นั่นไงกูตายกูขอโทษกูตายก็ได้โอเคกูยอม ไอ้เหี้ยพ่อมึง เฮ้ย โอ้ยมึงซูมมันเหี้ยอะไรเนี่ยมึงกลัวกูไม่เห็นหน้ามึงเหรอมึงยืนกูก็เห็นแล้วไอ้เหี้ย มึงจะให้กูตายทุกทางเลยเหรอวะกูเดาออกกูไม่น่ากดเย็ดเลยวะ คราวหลังกูจะเชื่อใจตัวเองโอเคกูขอโทษ B A C เป็นรหัสแน่นอนครับ เดี๋ยวนะออกอะไรวะ B A C D D หืม D D มายังไงวะ D D ข้าวสาร เดี๋ยวกูไปละเรื่องแล้วเล่นมันโอ้โหมึงพยายามขึ้นมากเลยเฮ้ย got bat เฮ้ยกูได้ได้ไม้มาเหรอวะไม้แบทหรือว่ากูได้ค้างคาวมาวะ B A T ค้างคาว B A T cat หมู C A T cat แมว B A T bat ค้างคาวเดี๋ยวนะกูไปไกลแล้วสมองกูไม่ปกติแล้วหลังจากกูกินมาม่าถุงนั้น not yet อีกแล้วกูบอกแล้วกูให้สิบแปดก่อนยังเย็ดไม่ได้หรือว่าจะ พากูยาวไม่ดี ขึ้น เลือดใครวะ เฮ้ยเขียนอะไรวะถึงกูอีกแล้วกูไม่อ่านไอ้เหี้ยกูตาย ห้องมึงเยอะจังวะไอ้เหี้ยเอ้ยเอานี่ไง อ๋อ library นี่ไง โอ้มึงสอนเล่นใหญ่เลยเว้ย โอเคและอีนี่เป็นใคร Miss นี่ Miss Library คุยหน่อย You were in the student council room อ้าวมึงที่อยู่ในห้อง student council room นี่หว่ากูจำหน้ามึงได้ ไงกูเอกิไงเอ่อ Miss Library ใช่ไหม ใช่โอ้โหกระโดดดีใจเฮ้ยมึงจำชื่อกูได้ด้วยกูดีใจชิบหาย เออแต่ นี่มันก็หลายปีมาแล้วนะที่ฉันไม่ได้คุยกับใครเลย หา เอกิ มาเป็นเพื่อนฉันเถอะ Please be my friend อ่ะก็เป็นแล้วนี่ ฮะ มึงไม่ต้องการจะเป็นเหรอ เฮ้ย be her friend ต้องเป็นเพื่อนเป็นมิตร เดี๋ยวกูตายอีกแน่ไอ้เหี้ยแม่งฆ่ากูเอาแว่นตบกูตายเปล่าวะเนี่ยจริงเหรอโอ้โหฉันดีใจจังเลยมึงมึงเป็นเพื่อนคนแรกของฉันเลยเนี่ย โอ้โห library เอ้ยเอ่อต่อ I want to you แต่ เรียกเรียก Miss Library มันแปลกกูอยากรู้ชื่อมึงอะชื่อจริงๆมึงอะกูจะได้เรียกถูก Well then Miss Eki please give me a name. Yes I want a Marvis อ้าวให้กูตั้งชื่อให้มึงซะงั้นไอสัตว์พ่อพ่อแม่งไม่ตั้งให้เหรอฮะอะไรนะ เอ่อ oh my god what it gonna be เออเออก็ได้งั้นเอ่อโนเวล่าชื่ออะไรดีวะ เอาแล้วกดลบอะไรยังไงวะเนี่ยชิบหายแล้วอ๋อ อ่า Freezy Pop โอเคชื่อ Freezy Pop แล้วกันนะฮะ โอเค you see Freezy Pop It's a wonderful name โหเป็นชื่อที่เจ๋งมากเลยอ่ะ Call me Freezy Pop โอเคได้ Yo Freezy Pop โอเคเพื่อนอืมดีจังเลยเอาไอ้เฮียรักวิกเป็นเลสเบี้ยนเลยเนี่ยไม่ชอบตีชิงนะครับไอ้เฮียไม่สนับสนุน I have to be going ฉันต้องไปก่อนนะ เอาล่ะถ้าเกิดเอกิถ้ามึงเจอปัญหาอะไรเนี่ยมึงมาถามกูได้เลยนะเว้ย Freezy Pop I don't know how useful I can be but uh, I do what ฉันก็ไม่รู้ว่าจะช่วยยังไงแต่ฉันจะช่วยเท่าเท่าที่ฉันทำได้แล้วกันโอเคอะเออโอเคไปละ You see Freezy Pop ไอ้เหี้ยดอกไม้นี่อีกแล้ว Beautiful กูเอาดิกูเอาดิ เฮ้ยได้หลอกลิลลี่มาเว้ยเจ๋งว่ะ นอนได้ไหม อ่าใช้ได้ไอ้เฮียนอนเป็นนั่นเลยนอนเป็นจอมมันบูเลยบูอ้วนเลยเฮียนอนห้าวิ หนังสืออะไร นี่ห้องมันโรงเรียนมันเกิดอะไรขึ้นมีลงมีเลือดไอ้เฮียมันไม่มีใครสนใจเลยเหรออี อีไอ้ขยาแม่งก็ไอ้ยาคายาแม่งก็ เฮ้ยเฮ้ย มีเสียงอะไรข้างในนั่นอย่าเปิด ไม่ กูไม่เชื่อมึงกูจะเชื่อใจตัวเองคราวนี้กูเชื่อใจตัวเองและกูจะเชื่ออย่างนั้น นะ ไม่มีใครไม่มีหมาไม่มี เฮ้ยยังพูดไม่จบเลยอียาคาย่ามึงก็ส่องจดหมายรัก อีมิสไลบรารีมึงก็สบายใจเกินไปเฮ้ยไอ้เหี้ยใครวิ่งผ่านไว้สัตว์เร็วเหลือเกินเอาผีวิญญาณเอาวิญญาณผีเด็กตุ๊ด ขาหมาพ่อเหรอไอ้สัตว์ กรีดจะมีเหี้ยอะไรออกไป เออหัวระเบิดตายอ้าวไอ้เหี้ยกรีดกูตายเลยพลังกรีดมึงสูงส่งโอ้โหมึงพากูมามึงพากูกลับมาที่เหมาะสำหรับที่เกิดมากเลยมึงพากูกลับมาหลุมศพเหมือนกูได้เกิดใหม่ respawn ตรงนี้เลยไอ้เหี้ยเอ้ยกูไม่ไหวแล้วไอ้สัตว์กูฆ่าตัวตายนี้ดีกว่ากูไม่ไหวแล้วมึงกรีดใส่หน้ากูกูกูเออไม่เอากูขอโทษกูตายก็ได้ You dead. Oh you dead. No. แปะ มีการช็อกเออมีผีอ๋อมีผีวิ่งเข้ามาครับแล้วแม่งตายก็ลงไปนอนแล้วมันก็เลื่อนขึ้นมาเลย โอเคเดี๋ยวเจอกัน part สามเลยกันนะฮะ